สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ ครูแตงนะคะ ก็จะมาสอนในเรื่องของศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะ มีความเป็นมาอย่างไร ใครเป็นผู้แต่ง ลักษณะคำประพันธ์เป็นอย่างไร และมีบทวิเคราะห์คุณค่าและข้อคิด ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง เราไปเริ่มศึกษาเรียนรู้กันเลยค่ะ ที่มาของเรื่องนะคะ ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ หรือว่ารัชกาลที่สี่นะคะ ทรงผนวดอยู่นะคะ ได้เสด็จธุดงค์ไปทางเหนือและทรงพบศิลาจารึกที่เมืองสุโขทัย ลักษณะของศิลาจารึกหลักนี้นะคะ เป็นแท่งศิลารูปสี่เหลี่ยม ยอดแหลมปลายมน สูง หนึ่ง เมตร ยาว สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ลักษณะของศิลาจารึกก็คือ ทรงสี่เหลี่ยม ยอดแหลมปลายมน ปรากฏข้อความจารึกทั้งสี่ด้าน ด้านที่หนึ่งและด้านที่สองมีจารึกด้านละ สามสิบห้า บรรทัด ส่วนด้านที่สามและด้านที่สี่มีจารึกด้านละ ยี่สิบเจ็ด บรรทัดนะคะ ต่อมาจะเป็นรูปแบบตัวอักษรที่จารึกในหลักศิลา เป็นอักษรสมัยโบราณ เรียกว่าอักษรพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยทรงประดิษฐ์อักษรไทยเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นะคะ ซึ่งบันทึกเป็นเป็นร้อยแก้วนะคะ ลักษณะคำประพันธ์ของศิลาจารึก เป็นร้อยแก้วนะคะ ใช้ประโยคสั้นๆง่ายๆ ใช้คำไทยโบราณ แล้วก็มีสัมผัสคล้องจอง เนื้อหาของศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะ ในข้อความศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยแบ่งได้สามตอน มีตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง และก็ตอนที่สามนะคะสำหรับในตอนที่หนึ่ง ตั้งแต่ด้านที่หนึ่งถึงบรรทัดที่หนึ่งถึงสิบแปด จะกล่าวถึงพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ในข้อความเนี่ยจะระบุพระนามของพระราชบิดา พระราชมารดา และก็พระเชษฐานะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยจะกล่าวถึงวีรกรรมในการรบของพระองค์นะคะ ตลอดจนพระราชจริยวัตรอันงดงามที่ทรงปฏิบัติต่อพระราชบิดานะคะตอนที่สองนะคะ จะกล่าวถึงเหตุการณ์บ้านเมืองและความเจริญรุ่งเรืองในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีการค้าเสรี กฎหมาย มรดก การร้องทุกข์นะคะ ต่อพระราชา แล้วก็บรรยายวิถีชีวิตของคนไทย ตอนที่สามนะคะ ก็ จะบรรยายนะคะถึงพระราชกรณียกิจนะคะของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช แล้วก็ การกล่าวถึงการสร้างพระแท่นมนังคศิลาบาทนะคะได้ประดิษฐานไว้กลางดงตาลนะคะทรงใช้สำหรับประทับว่าราชการ และให้พระสงฆ์นะคะใช้เป็นธรรมธรรมาสน์แสดงธรรมแก่ประชาชนนะคะ พระองค์เนี่ยทรงปกปกครองโดยรูปแบบ ธรรมราชานะคะขยายอาณาเขตกว้างขวาง และบ้านเมืองอุดมสมบูรณ์นะคะ คำอ่านศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะคะด้านที่หนึ่งบรรทัดที่หนึ่งถึงสิบแปดนะคะเฉพาะที่เล่าพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชโดยแบ่งวรรคตอนใหม่ตามทัศนะของ นักวิชาการนี่คือตัวหนังสือนะคะนักเรียนอักษรในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชจะเป็นรูปแบบอย่างที่นักเรียนเห็นนะคะ การใช้อักษรของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นะคะ จะเป็นรูปแบบนี้พยัญชนะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชจะเป็นอักษรแบบนี้ นะคะสระและวรรณยุกต์ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชจะเป็นแบบนี้ที่นักเรียนเห็นนะคะตามสไลด์ที่ครูได้ดูเลย ตัวเลขของพ่อขุนรามคำแหงนะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะตัวเลขหนึ่งตัวเลขสอง สาม สี่ ห้า อ่ะเรามาดูบทวิเคราะห์นะคะบทวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหานะคะ เนื้อหาในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ยได้บันทึกพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชตลอดจนพระเกียรตินะคะประวัติในการรบพระราชจริยวัตรอันงดงามในการปรนนิบัติพระราชบิดาพระราชมารดาครั้นเมื่อพระราชบิดาเสด็จสวรรคตนะคะก็ทรงปรนนิบัติต่อพระเชษฐาด้วยดีตลอดมาจนกระทั่งพระองค์นะคะเสด็จขึ้นครองราชย์นะคะศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่แสดงวัฒนธรรมของชาตินะคะและวิถีการดำรงชีวิตของชาวเมืองได้เป็นอย่างดีทำให้เกิดความปลื้มปิติและความภาคภูมิใจในบ้านเมืองสุโขทัยในสมัยนั้น นะคะ ตัวอย่างบทวิเคราะห์ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะเมื่อชั่วพ่อกูกูบำเรอแก่พ่อกูกูบำเรอแก่แม่กูกูได้หมากส้มหมากหวานอันใดกินอร่อยกินดีกูเอามาแก่พ่อกูได้ปั่วได้นางได้เงินได้ทองได้กูเอามาเวนแก่พ่อกูนะคะ ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยตอนที่นักเรียนศึกษาสะท้อนชีวิตความเป็นอยู่และสภาพบ้านเมืองในสมัยสุโขทัยหลายประการนะคะ เช่นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะคะ ดังจากข้อความนะคะเห็นได้จากข้อความที่ว่ากูได้ตัวเนื้อตัวปลากูเอามาแก่พ่อกูกูได้หมากส้มหมากหวานอันใดกินอร่อยกินดีกูเอามาแก่พ่อกู ต่อไปนะคะสองคุณค่าด้านเนื้อหานะคะการทำศึกสงครามเพื่อปกป้องดินแดนและขยายอาณาเขตเห็นได้จากข้อความที่ว่า เมื่อกูขึ้นใหญ่ได้สิบเก้าเข้าขุนสามชนเจ้าเมืองฉอดมาท่าเมืองตาก นะคะกูไปท่าบ้านท่าเมือง ได้ช้างได้งวงได้ปั่วได้นางได้เงินได้ทอง นะคะ การสืบราชสันติวงศ์นะคะหรือการสืบทอดราชสมบัติ ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์จะสืบทอดจากพ่อไปสู่ลูกหรือจากพี่ไปสู่น้องนะคะที่เป็นชายเท่านั้นเห็นได้จากข้อความที่ว่า พ่อกูตายยังพี่กู กูพร่ำบำเรอแก่พี่กู ดั่งบำเรอแก่พ่อกูพี่กูตายจึงได้เมืองแก่กูทั้งกลม นะคะ สองนะคะต่อไปเป็นคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะหนึ่งการใช้คำไทยง่ายๆมีสัมผัสคล้องจองมีการซ้ำคำและมีจังหวะของถ้อยคำอย่างเช่น กูได้ตัวเนื้อตัวปลากูเอามาแก่พ่อกูกูไปตีหนังวังช้างได้กูเอามาแก่พ่อกูกูไปท่าบ้านท่าเมืองได้ช้างได้งวงได้ปั่วได้นางได้เงินได้ทองกูเอามาเวนแก่พ่อกู สองนะคะยังอยู่ในคุณค่าด้านวรรณศิลป์ประโยคในศิลาจารึกนี้มักเป็นประโยคความเดียวหรือประโยคสามัญไม่ซับซ้อนอย่างเช่นพ่อกูชื่อศรีอินทราทิตพ่อกูไปรบขุนสามชนกูบ่หนี กูต่อช้างด้วยขุนสามชน คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะยังอยู่ในด้านนี้อยู่นะคะการใช้ ภาษาคำโดดนะคะซึ่งเป็นคำ ไทยแท้นะคะเช่นพ่อแม่พี่กูนะคะ การใช้ภาษาโบราณ นะคะเช่น อ้าย หมาก แพ้นะคะ อ้ายหมายถึงคำใช้เรียกลูกชายคนที่หนึ่งว่าลูกอ้าย หมากหมายถึงผลไม้ แพ้หมายถึงชนะ นะคะ ข้อคิดที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ หนึ่งนะคะ ลูกควรแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่นะคะ และปรนนิบัติดูแล สอง เราควรเอื้ออาทรต่อญาติพี่น้องนะคะ มีน้ำใจช่วยเหลือแบ่งปันกัน สาม คนไทยต้องกล้าหาญและเสียสละ เผื่อแผ่แผ่นดินไทยนะคะ ตามบทบาทและหน้าที่ของตน ความรู้ที่ได้รับจากวรรณคดีเรื่องศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง ได้รับความรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ คือพระราชประวัติของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้ศึกษาวิวัฒนาการของตัวอักษรสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่แตกต่างจากปัจจุบันนะคะ ได้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนและหน้าที่ที่ดีของบุตรในการปฏิบัติดูแลบุพการีนะคะ และเป็น ผู้ ที่ดีปฏิบัติตนที่ดีต่อพี่ชายนะคะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับสภาพบ้านเมืองสมัยสุโขทัยนะคะ ว่าชาวเมืองมีความสุขสบายสบายแบบใดนะคะ ได้เห็นแบบอย่างที่ดีทั้งในด้านครอบครัวและการปกครองบ้านเมืองของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช นะคะ ค่ะสำหรับต่อไปนะคะ เราจะมาทำแบบทดสอบในเรื่องของศิลาจารึกหลักที่หนึ่งกันเลยนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งผู้ใดเป็นผู้ค้นพบศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนักเรียนจะตอบว่าใครเป็นผู้ค้นพบคะ ให้นักเรียนตอบได้เลยนะคะ ข้อที่สอง ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งประดิษฐ์ขึ้นเมื่อปีพศใด นักเรียนสามารถเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามพระบิดาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชคือใคร ทรงพระนามว่าอะไรคะ ในศิลาจารึกเนื้อหาที่ได้สอนไปมีบอกอยู่นะคะ ตอบได้เลยค่ะ ข้อที่สี่ตัวอักษรที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชประดิษฐ์ขึ้นมาจากตัวอักษรใด เรียกว่าตัวอักษรใด นักเรียนตอบคำตอบที่ถูกต้องได้เลยค่ะ ห้า ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งด้านที่หนึ่งกล่าวถึงเรื่องใดเป็นสำคัญ ครูได้อธิบายให้นักเรียนฟังไปแล้ว ตอบได้เลยนะคะ ข้อที่หก ข้อใดแสดงถึงวิถีชีวิตของประชาชนในสมัยสุโขทัยได้ชัดเจนที่สุด ให้นักเรียนอ่าน แล้วเลือกคำตอบให้ดีนะคะ ข้อที่เจ็ด คำว่ากูไปตีหนังวังช้างได้มีความหมายตรงกับข้อใดที่สุด ข้อที่แปด หลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ด้านที่สาม กล่าวถึงสิ่งใดเป็นสำคัญ อธิบายไปแล้วนะคะ ตอบได้เลยค่ะ ข้อที่เก้า หลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีคุณค่าในด้านใดมากที่สุด เลือกคำตอบที่ถูกต้องเลยจ้า ข้อที่สิบ ข้อใดเป็นที่มาของพระนามว่าพระรามคำแหง จะมีอยู่ในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งด้วยนะคะ ปรากฏอยู่ด้วย ข้อที่สิบเอ็ด หลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์พระองค์ใดมากที่สุด ตอบเลยค่ะ ข้อที่สิบสอง ข้อความใดบ่งบอกถึงความกล้าหาญของพ่อขุนรามคำแหงได้เป็นอย่างดี นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องได้เลยนะคะ ข้อที่สิบสาม เมื่ออายุสิบเก้าปี พ่อขุนรามคำแหงได้ออกรบและต่อสู้กับใคร ข้อที่สิบสี่ ข้อใดไม่ใช่เนื้อหาที่กล่าวในศิลาจารึก ข้อที่สิบห้า สภาพความเป็นอยู่ในสังคมสมัยสุโขทัยต่างจากสมัยปัจจุบันในเรื่องใดมากที่สุด นักเรียนลองอ่านและทำความเข้าใจดูนะคะ ข้อที่สิบหก คำใดมีความหมายไม่ถูกต้อง คำศัพท์ที่แปลความหมายในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง แปลว่าอะไรบ้าง ดูดีๆนะคะ ข้อที่สิบเจ็ด กูบ่หนี กูขี่ช้างเบกพล กูขับเข้าก่อนพ่อกู กูต่อช้างด้วยขุนสามชน ข้อความนี้สะท้อนให้เห็นคุณสมบัติใด นักเรียนเลือกตอบคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะ ข้อสิบแปด คำว่าหมากส้มหมายถึงอะไร คำว่าหมากส้มหมายถึงอะไร นึกดีๆนะคะ ข้อที่สิบเก้า คำว่าตัวเนื้อตัวปลาหมายถึงอะไร และข้อที่ยี่สิบ ข้อสุดท้ายนะคะ ศิลาจารึกตอนที่นำมาเรียนนี้มีลักษณะการแต่งอย่างไร ค่ะ เมื่อเราทำแบบทดสอบครบทั้งหมด ยี่สิบ ข้อแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนได้ทำแบบทดสอบครบทั้ง ยี่สิบ ข้อแล้วนะคะ เราจะมาดูเฉลยกันนะคะว่านักเรียนสามารถทดสอบความรู้ความเข้าใจที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องศิลาจารึกหลักที่หนึ่งตามที่ครูได้อธิบายไปนะคะ มีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด นักเรียนสามารถให้คะแนนตัวเองด้วยการทำแบบทดสอบที่นักเรียนได้ทำแบบทดสอบไปพร้อมๆกับครูนะคะ ข้อที่หนึ่ง ผู้ใดเป็นผู้ค้นพบศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ข้อที่สอง ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งประดิษฐ์ขึ้นเมื่อปีพศใด พศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกนะคะ อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตามเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ ข้อที่สามพระบิดาของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชคือใคร พระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ ข้อที่สี่ตัวอักษรที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชประดิษฐ์ขึ้นมาจากตัวอักษรใด ชื่อว่าตัวอักษรขอมหวัดนะคะ ข้อที่ห้าศิลาจารึกหลักที่หนึ่งด้านที่หนึ่งกล่าวถึงเรื่องใดเป็นสำคัญ สภาพบ้านเมืองและชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยสุโขทัยนะคะ ข้อที่หกข้อใดแสดงถึงวิถีชีวิตของประชาชนในสมัยสุโขทัยได้ชัดเจนที่สุด ตอบว่าเพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขาย ใครจักใคร่ค้าช้างค้า ใครจักใคร่ค้าม้าค้า ใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้า นะคะ ข้อที่เจ็ดคำว่ากูไปตีหนังวังช้างได้มีความหมายตรงกับข้อใดที่สุด ไปคล้องช้างนะคะ ข้อที่แปดหลักศิลาจารึก ที่หนึ่งด้านที่สามกล่าวถึงสิ่งใดเป็นสำคัญ การพรรณนาถึงเมืองสุโขทัยสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะ ข้อที่เก้าหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมีคุณค่าในด้านใดมากที่สุด อักษรศาสตร์และประวัติศาสตร์นะคะ ข้อที่สิบ ข้อใดเป็นที่มาของพระนามว่าพระรามคำแหงนะคะตนกูพุ่งช้างขุนสามชนตัวชื่อมามาดเมืองแพ้ อันนี้เป็นเฉลยนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดหลักศิลาจารึกที่หนึ่งเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์พระองค์ใดมากที่สุด พ่อขุนรามคำแหงนะคะ ข้อที่สิบสองข้อความใดบ่งบอกถึงความกล้าหาญของพ่อขุนรามคำแหงได้เป็นอย่างดี กูบ่หนีกูขี่ช้างเบกพลกูขับเข้าก่อนพ่อกู ข้อที่สิบสามเมื่ออายุสิบเก้าปีพ่อขุนรามคำแหงได้ออกรบและต่อสู้กับใคร ขุนสามชนนะคะ ข้อที่สิบสี่ข้อใดไม่ใช่เนื้อหาที่กล่าวในศิลาจารึก สาเหตุของการคิดประดิษฐ์อักษรนะคะ ข้อที่สิบห้าสภาพความเป็นอยู่ในสังคมสมัยสุโขทัยต่างจากสมัยปัจจุบันในเรื่องใดมากที่สุด ตอบการปกครองนะคะ ข้อที่สิบหกคำใดมีความหมายไม่ถูกต้อง แพ้ก็คือชนะนะคะ แปลผิดนะคะ ข้อที่สิบเจ็ดกูบ่หนีกูขี่ช้างเบกพลกูขับเข้าก่อนพ่อกูกูต่อช้างด้วยขุนสามชนข้อความนี้สะท้อนให้เห็นคุณสมบัติใด ความกล้าหาญนะคะข้อที่สิบแปดคำว่าหมากส้มหมายถึงอะไร ผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ ข้อที่ สิบเก้า คำว่าตัวเนื้อตัวปลาหมายถึงอะไร สัตว์บกสัตว์น้ำ และข้อที่ ยี่สิบ นะคะ ข้อสุดท้าย ศิลาจารึกตอนที่นำมาเรียนนี้มีลักษณะการแต่งอย่างไร อัตชีวประวัตินะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนไปในเรื่องของศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง จบไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถทำแบบทดสอบนะคะ เมื่อเรียนเรื่องศิลาจารึกหลักที่หนึ่งไปแล้วได้กี่คะแนนนะคะ ให้นักเรียนนะคะไปทบทวนบทความนะคะ การเรียนรู้นะคะ ทำแบบทดสอบบ่อยๆ แล้วก็ศึกษาเนื้อหานะคะ ตามคลิปนะคะ ที่ครูได้ทำการสอนนักเรียนอธิบายให้นักเรียนเข้าใจนะคะ นักเรียนจะได้มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งมากขึ้นนะคะ ในวันนี้ก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ